คุณคะชีวิตดีๆเนี่ยมันง่ายกว่าที่คุณคิดนะคะก็แค่เปลี่ยนวิธีกินเท่านั้นเอง อร่อยดูดีได้สไตล์กะละแม วันนี้ค่ะแม่มีเมนูแซนด์วิชอะโวคาโดไข่ต้มมาฝากกันค่ะส่วนผสมก็มีดังนี้ค่ะ อ่ะเราจะเริ่มทำกันเลยฝากมิดไว้รู้เรื่องแล้วก็ตักมันอะโวคาโดมีไขมันดีเยอะนะคะคุณก็กินวันละครึ่งลูกได้สบายมาก ใส่พริกไทยลงไปนิดนึงพริกไทยดำเนาะแล้วใส่เกลือไปนิดหน่อย แล้วเราก็บีบเลมอนลงไป เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ส้อมบี้มัน บี้มันไปเลยนะคือถ้ามันอะสุกมากๆอะเราก็บี้ง่ายสบายบือ ชิมก่อน มันดี อ่ะเสร็จปั๊บเราก็จะปาดนะคะ น้องอะโวคาโดที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ลงไป ปาดไปเลยอย่างนี้ งดงาม อ่ะเสร็จปั๊บ เราก็วางผักลงไป ผักโขมเนาะหรือว่าผักอะไรก็ได้ที่แถบบ้านเธอมี ให้มันแผ่ไพศาลเต็มพื้นที่ วางน้องไข่ต้มลงไปเรียงกันงดงาม นี่เธอก็เรียงไปเลย รู้เรื่อง อ่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้องคนนี้มาประกบ หั่น โอเคผ่าครึ่ง เท่ากันยัง รู้เรื่องนะ แซนด์วิชอะโวคาโดไข่ต้มเสร็จแล้วสวยๆค่ะถ้าอยากจะเพิ่มความ happy กับเมนูนี้ก็ต้องนี่เลยค่ะ Ovaltine Soy น้ำเต้าหู้ผงชงอุ่นๆคุณอยากจะใส่เครื่องเพิ่มอย่างเช่นลูกดงลูกเดือยอะไรอย่างนี้เหมือนน้ำเต้าหู้ ก็ฟินสุดๆแล้วค่ะ ดีๆ